เออแต่ชื่นครับกล้วยยักษ์กล้วยแปลกวันนี้เอาหน่อมาแจกฟรีใครอยากได้ดูรหัสทั้งคลิปนี้ให้ดีรหัสแรกครับมาลุ้นกันว่าข้างในเนี่ยมันแปลกยังไงเป็นสีอะไรเดี๋ยวเออจะเปิดให้ดูนะครับแล้วคุณมาดูลูกเดียวเนี่ย กินได้ทั้งบ้านนะครับคุณเปรียบกันนะครับอันนี้คือ กล้วยน้ำว้าหลังบ้านเอิร์ธเองเปรียบกับกล้วยยักษ์กล้วยแปลกที่เอิร์ธจะแจกคุณดูขนาดลูกเดียวกินไทยทั้งบ้านครับ หวีหนึ่งกินได้ทั้งครอบครัวเครือหนึ่งนี่กินได้ทั้งหมู่บ้านเดี๋ยวมาลองดูกันว่าสีอะไรนะครับก่อนอื่นเราจะมาชั่งกันดูเลยว่า หนักเท่าไหร่ลูกนี้ นะครับกล้วยอันนี้ใครอยากได้นะครับรหัสเลยอยากได้กล้วยไปปลูกครับรหัสต่อมากี่กิโลรหัสแรกคือลูกเดียวกินได้ทั้งบ้านนะครับ นี่มาลุ้นกันว่าข้างในมันแปลกยังไงเป็นสีอะไรครับใครเข้ามาขอใจหนึ่งดวงบอกที เอฟ ซี จากจังหวัดอะไรนะครับคุณทายมาก่อนอันนี้คือกล้วยแต่อันนี้มันยังเล็กอยู่อันนี้คือกล้วยหลังบ้านผมเองอันนี้มันยังแก่ไม่เต็มที่นะครับยังลูกเล็กอยู่หกสิบสองกรัมไม่ถึงขีด เรามาลองดูกล้วยลูกนี้ นะครับแล้วต่อมาทายกันนะครับว่าจะหนักเท่าไหร่อ่ะให้ดูก่อนว่าลูกมันใหญ่อย่างนี้ทุกลูกเลย ลูกมันใหญ่อย่างนี้ทุกลูกเลยต้นกำเนิดคือมาจาก ฮาวาย ลองสามสี่ลุ้นนะครับแล้วต่อมาลุ้นครับ โอ้โห สี่ร้อย สี่ขีด โอ้โห เดี๋ยวผมลองชั่งอีกหนึ่งลูก กล้วยลูกละสี่ขีดเดี๋ยวผมนี่ลูกใหญ่อ่ะเมื่อวานนะผมให้คุณอาร์มกินไปแล้ว มาตัดลูกนี้คุณมาดูนี่ป่ะนี่นี่นี่ ตัดกล้วยได้แต่อย่าตัดแต่ไปจากผมนะฮันเนี่ยมา ลุ้นกันนะครับ ลองดูมาครับ มานะใกล้ๆนะหนึ่งทายกันมานะครับว่าลูกนี้เท่าไหร่รหัสนะครับพิมพ์ก่อนเลยนะพิมพ์ก่อนเลยนะห้ามดูตัวเลขก่อนแล้วทายนะอ่ะพิมพ์ยังพิมพ์แล้วนะผมทายว่าประมาณ ลูกนี้ ผมลองทายดูผมว่าประมาณ สี่ขีดนิดๆลองดูมา หนึ่งสองสาม สี่หกสาม ก็คือเกือบห้าขีด ผมดูตอนนี้จุกแน่ๆและต่อมาผมจะใช้เวลานานเท่าไหร่ในการกินกล้วยลูกนี้หมดนะครับ มามาลุ้นกันทายมาก่อนนะครับใครทายถูกนะครับเดี๋ยวคัดเลือกรายชื่อนะส่งหน่อไปให้นะครับ ทายมาว่ากล้วยแปลกกล้วยยักษ์นี้ข้างในเป็นสีอะไรคุณทายตากล้องคุณว่าสีอะไร
สีเหลืองออกส้มๆเหมือนคล้าย
ตากล้องบอกว่า
เหมือนคล้ายกล้วยหักมุกอะ
ตากล้องบอกว่าสีเหลืองส้มๆเหมือนกล้วยหักมุกลองดูสำหรับผมผมจะทายว่าเป็นสีชมพูฮันแน่ เพราะว่าตอนนี้โลกของผมเป็นสีชมพูฮันเรามาแกะดูครับมาลุ้นอยากกินกล้วยนี่มามาแล้วครับอุ้ย เอา เอา มาลุ้นนะครับ โอ้ย มาครับ โอ้ยเห็นแล้วนี่ นะครับคุณดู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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ โอ้โหนี่ มาโอ้โห หอมโอ้โห พี่เอผิดนะอันนี้ไม่ใช่สีเหลืองนะ อันนี้ไม่เรียกว่าสีเหลืองนะอันนี้เป็นสีเหลืองออกส้มๆใช่ไหม <laughs> อันนี้เป็นสีอะไร อันนี้เป็นนี่
ก็สีเหลืองเหลือง
เป็นสีเหลืองๆเลือๆออกนะครับเหมือน
สีเหมือนกล้วยปกติ
นี่หูย นี่ หูยผมอยากให้ดูว่า หูยเป็นการปอกกล้วยที่ หูย หอมจังเลยอ่ะเป็นการปอกกล้วยที่แบบ หูแล้วหอมมากสีมันออกแบบ จนเนื้อส้มๆ เนื้อมัน ฟูแบบ บนฟูแบบ เราต้องใช้ รหัสต่อมาผมจะกินกล้วยลูกนี้หมดหรือไม่ เดี๋ยวผม ลองลองดูว่าว่าวิธีการกินดู กิน กิน โอ้ยเป็นการกินกล้วยที่น้ำตาไหล ดูนะผมให้ดูนะ ลองดูกล้วยลูกสี่ขีดใครอยากได้บอกเลยตอนนี้ปลูกแล้วนะเดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่ผมปลูกคือเดี๋ยวถ้ามันออกหน่อมาผมแจกให้ฟรีด้วยเพราะว่าเอาไปปลูกติดบ้านเอาไว้กินคือกินลูกเดียวทั้งครอบครัวจริงๆแล้วก็ แล้วก็ถ้าผลิตผลออกผมแจกฟรีหลายคนรอดูเรื่องราวการเกษตรรอดูตอนต้นฝนเดี๋ยวเออจะทำให้ดูเลยว่าปลูกยังไงอันเนี้ยผมก็จะปลูกให้ดูด้วยเขาบอกให้ผมกินให้หมดแล้วค่อยไปเห็นไหม ผมปอกให้ดูอีกหนึ่งลูก โอ้ย อันนี้ลูกนี้
กินด้วยกัน
ไม่ได้อากล้อง อากล้องบอกว่าวันนี้ หิวก๋วยเตี๋ยวนะครับเพราะว่าผมอย่างที่รู้เนี่ยโอ้โหดูดิ โอ้ย มันแบบมันใหญ่แบบ อากล้องอันนี้ให้คุณนะ แล้วคุณคุณบอกคุณหิวข้าวคุณอยากกินก๋วยเตี๋ยวผมให้คุณหน้าต่อมาคือตากล้องต้องกินให้หมดนะครับหน้าต่อมา เนี่ยเดี๋ยวกินกันสองคนวันนี้เขาชวนผมไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเดี๋ยวมานั่งกินหมูกระทะหลังบ้านบอกว่าเดี๋ยวกินอันนี้ให้หมดค่อยกิน นะครับแต่ตากล้องก็ไปกิน เอออยากให้ดูเนื้ออยากให้ดูเนื้อก่อน เนื้อเวลาปอกมาเห็นปะคุณให้ดูใกล้ๆเนี่ยเนื้อมันฟูมากฟูแบบต้นนี้เอิร์ธปลูกไปแล้วนะหลังบ้านนะมีแล้วด้วยตอนนี้แต่ยังไม่ได้ไปปลูกที่ที่เพราะว่าตอนนี้ยังยังยังเตรียมดินไม่เสร็จนะครับเนี่ยเอามาปลูกไปแล้วถ้ามันได้หน่อก่อนผมแจกเลยแต่อยากให้ดูเนื้อเนื้อมันฟูจริงๆเนื้อมันฟู ออกเหลืองๆส้มๆนะครับ นะครับคุณดูส้มนิดๆสีสวยแล้วก็เป็น กินเหมือนกล้วยน้ำว้าเนาะกินเหมือนกล้วยน้ำว้าผสมกล้วยหอมเราจะกินอันนี้ให้หมดแบบไม่ตัดต่อนะครับว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่เอ้าชนกล้วยยักษ์ลงท้อง ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกชื่อกล้วยนะครับเดี๋ยวผมกินก่อนเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันชื่ออะไร นะครับกล้วยยักษ์ลงท้องครับ บอกกิน กินไง วิธีการกิน คือแต่กล้องมึงขำนี่วิธีการกินคือว่า คุณลองอาปากให้สุดคุณลองอาปากให้สุดเลยแล้วคุณกิน ไม่เข้า มันเข้า มันไม่เข้า กล้วยยักษ์ลง ยังไม่ได้กินทั้งทีคือนานมากเลยได้กินเนี่ยนะครับ รหัสต่อมาคืออ้าปากให้กว้างๆมากล้วย มันหนึบอะนะ
แม้มันเป็นส้มๆ
เนื้อมันหนึบนะ
หั่นเนื้อมาให้ดูหน่อย
อันเนื้อเนื้อที่คุณกัดอะ
ใช่หั่นที่เธอแบบอืม
เนื้อหนึบ เนื้อหนึบมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แต่ผมชอบเลยนะเนื้อมันหนึบหนึบมีกลิ่นหอมมันอ่อนเนื้อมันแน่นหนึบ แต่ข้างนอกมันดูฟูฟู เฮ้ยผมกินแล้วผมชอบเลยนะ มันฟู แต่มันหนึบแล้วมันก็หวานหอมอ่อนๆนะครับ ดีอะลองดูลงท้องครับ มันหอมดีเนาะ มันหอมอะ มันหอมมันหนึบ ถ้าคุณอยู่ครับ <laughs> ฝากกล้องกินชน มา มาดูว่ามีเม็ดไหม แล้วข้างหน้า สี่เป็นน้ำต้มนะ อืม มีเม็ดไหมเม็ดแกนนี้ผมลองกัดดูว่ามีเม็ดไหม เป็นอย่างนี้ครับตรงนี้ นี่ครับปึ๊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 บเป็นแกนตรงนี้แล้วกลิ่นหอมอ่อนๆดี แขวนไว้เนี่ยนะ ลูกเดียวเนี่ย ผมว่ากินประมาณสองสามวัน ลองจับเวลาดูว่ากี่นาทีแล้วเออเราชื่นอันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมพาไปดูต้นนะเออไปดูกินข้างต้นไปแป๊บหนึ่งไป นี่ ให้ดูว่า นี่คือเป็นหน่อนะครับที่ที่ขนาดที่ผมจะแจกนะคือขนาดนี้เพราะว่ามันสามารถส่งทางไปรษณีย์ได้วิธีปลูกไม่ไม่ถ้าใครอยากดูวิธีการปลูกกล้วยนะอาจจะกล้องกินใหญ่เลย ก็สามารถเข้าไปหาได้เลยเขียนว่าวิธีการปลูกกล้วย สอนอย่างละเอียดเลยเออชื่นเคยทำวิธีการปลูกกล้วยไว้แล้ว นี่ก็คืออีกหนึ่งต้น ต้นเนี้ยถ้ามันโตเต็มวัยนี่เขาว่า สองจุดห้า เมตรมันสูงมันใหญ่ด้วย ตรงนี้ถ้ามันออกหน่อมาเออสดชื่นก็แจกฟรีถ้ามันออกผลมาเออสดชื่นก็แจกฟรีนะครับบอกชื่อแล้วนะมันชื่อว่ากล้วย หัวอามูอาหรือว่าเรียกว่ากล้วยหัวเมามีถิ่นกำเนิดต้นกำเนิดมาจากฮาวายนะครับปลูกเหมือนกล้วยทั่วไปกล้วยบ้านเรานี่แหละใครอยากดูวิธีการปลูกกล้วยเออสดชื่นถ่ายวีดีโอมาแบบละเอียดยิบละเอียดละออเลยไป search เลยว่าวิธีการปลูกกล้วยทำเป็นอาชีพเออสดชื่นมีสอนเลยตอนนี้ผมจะให้ดูละมุดอีกหน่อยหนึ่งก่อนก่อนไป ผลไม้ในดวงใจของผมเป็นผลไม้ที่มีต้นแล้วเอามาอยู่ที่สวนแล้วจะเอามาปลูกแล้วเป็นผลไม้ที่ผมกับตากล้องเนี่ยเรียกว่าแย่งกันกินเลยผมชอบมากๆชอบจนแบบว่าเราอยากจะแบบปลูกเพื่อให้ทุกคนได้ลองชิมเลยอยากปลูกแบบเยอะๆเมื่อมันออกปอกผลผลิตได้เยอะผมก็จะไปให้ทุกคนชิมนะครับอ่ะละมุดยักษ์ลงท้อง คือมันอร่อยแบบ มันมันมันหอมมันหวานมันแบบอร่อยจริงๆอะเนาะมันอร่อยมากๆวันนี้ เดี๋ยวเออชื่น ทำเป็นป่าเลยเป็นป่าเลยมีกล้วยยักษ์มีละมุดยักษ์มีของ แล้วก็มีที่อุบไว้ก่อน เรียกว่าผลไม้อุบที่จะเป็นเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนนะครับเดี๋ยวเออกินหนึ่งคำก่อน มาวันนี้นะครับ อร่อย ละมุดยักษ์นี่คืออร่อย อร่อยจริงๆ สิ่งที่จะตั้งใจทำที่สุดของผู้ชายคนหนึ่งนับจากวันนี้คือ จะปลูกต้นไม้นะครับคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับโลกนะครับแล้วก็จะแจกเมล็ดพันธุ์อย่างเงี้ยโอ้โหเม็ดซาฟูเนี่ยผมแจกไปแบบเยอะมากๆแจกไปให้ทุกคนช่วยกันปลูกร่วมกันปลูกผมดีใจมากๆเลยที่เมล็ดเมล็ดพันธุ์ที่ผมแจกไปมันเดินทางไปทั่วประเทศ เรามาร่วมแจกอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันนะครับผมจะทำนะครับตั้งใจทำทุกๆวันจะเอาผลไม้จะเอาพืชพันธุ์นะครับ เอามาปลูกเอามาอนุรักษ์มาพัฒนาสายพันธุ์ส่งความสดชื่นจากหลังบ้านเออสดชื่นนะครับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนสดชื่น